พระเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับยอดนิยมรุ่นนี้เรียกว่าเหรียญหมุนเงินหมุนทอง 18 เม็ดแบบหนานะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับบางดูยังไงหนาดูยังไงนะครับหน้าบล็อกเนี่ยเขาจะต่างกันเลยนะครับในส่วนของ 18 เม็ดหนาเนี่ยหน้าบล็อกจะมีความชัดลึกกว่านะครับแล้วก็โค้ดเนี่ยตอกได้ชัดกว่าในส่วนของ 18 บางเนี่ยหลายๆคนก็ได้ติดตามผมอยู่เป็นประจำเนี่ยน่าจะพอดูออกนะครับในส่วนของเหรียญนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผิวดีเก็บได้ดีนะฮะเสมอหน้าหลังแล้วก็เหรียญเนี่ยไม่ได้ผ่านการใช้งานมาแบบแรงๆหรือหนักๆนะครับไม่มีสึกนะครับตัวหนังสือคมชัดผิวก็เป็นผิวลมน้ำตาลเดิมๆนะในรุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็น 18 เม็ดแบบหนาแล้วก็ 19 เม็ดเนี่ยผิวเขาจะลมน้ำตาลนะครับซึ่งถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยแล้วไม่ได้เข้าดูในจุดพิจารณาสำคัญเนี่ยแว็บแรกเนี่ยอาจจะเอ๊ะ18 หรือ 19 ซึ่งจะบอกได้เลยว่าคล้ายกันมากนะฮะแต่ก็จะมีจุดดูอยู่นะครับนี่ฮะเสมอหน้าหลังโค้ดตอกได้ชัดลึกนะครับองค์นี้ 11,500 พร้อมจะ